ปัญหาผมร่วงหลังคลอดนะครับเป็นประเด็นหนึ่งที่มีคำถามมากผมต้องอธิบายก่อนว่าในช่วงที่เราใกล้คลอดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันสูงฮะทีนี้เมื่อคุณมีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเนี่ยช่วงนั้นผมจะหนาแน่นดกดำเลยผมกว่า 90% เลยนะบนหนังศีรษะเราเนี่ยจะอยู่ใน phase ที่เรียกว่า anagen ครับเป็น phase ที่เส้นผมกำลังผลิตอย่างดีเลยหนาดกดำก็จะทำให้ผมเนี่ยหนาแน่นแต่ทีนี้พอคลอดออกไปแล้วมันจะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยตกแบบวูบลงแบบทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผลที่ตามมาคือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะผมร่วงพร้อมกันได้หลายๆเส้นนะครับวันนึงอาจจะหลายร้อยเส้นพร้อมกันเลยเพราะว่าเส้นผมเนี่ยมันจะเข้าสู่ phase ผลัดเปลี่ยนถัดไปทีนี้เมื่อมันผลัดเปลี่ยนพร้อมๆกันเนี่ยก่อนคลอดเนี่ยมันก็ขึ้นพร้อมกันพอฮอร์โมนมันตกปุ๊บมันก็เลยผลัดเปลี่ยนพร้อมกันครับเลยเป็นสาเหตุทำให้ผมมันร่วงมากในหลังคลอดแต่ไม่ต้องตกใจผมร่วงหลังคลอดเนี่ยไม่ได้อยู่ตลอดไปเดี๋ยวมันจะฟื้นกลับมาได้บางคนก็3เดือน6เดือนสามารถที่จะกลับมาผมปกติได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยให้เร็วกว่านั้นนะครับแนะนำให้ทานอาหารที่บำรุงเส้นผมครับอาหารที่ประกอบไปด้วยพวกแร่ธาตุนะครับสารอาหารโปรตีนคอลลาเจนต่างๆนะครับพวกนี้จะช่วยเสริมสร้างให้ผมแข็งแรงได้นะครับซึ่งผมก็มีวิตามินนะครับเป็นวิตามินผมที่ทำออกมาเพื่อ support เสริมสร้างการทำงานของรากผมนะครับเป็นของ Ideal H ที่ผมเนี่ยวิจัยคิดค้นขึ้นมาเองนะครับประกอบไปด้วยสารอาหารผมมา 21 ชนิดเลยนะครับมีแร่ธาตุตัวอย่างเช่น zinc ธาตุเหล็กพวก copper พวกนี้ก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นอย่างวิตามินก็มี B รวมที่มีไบโอตินมีพวกวิตามิน D3 วิตามิน C ที่ช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนและที่สำคัญคือมีคอลลาเจน type 1 ด้วยซึ่งเป็นประเภทหนึ่งที่ช่วยรากผมโดยตรงนะครับแล้วก็ยังมีกรดอะมิโนอย่างเช่น L-cysteine เมไทโอนีนและก็ไลซีนนะครับช่วยประกอบแล้วก็เสริมสร้างกลูตาไทโอนนะครับต้านอนุมูลอิสระได้พวกนี้จะช่วยบำรุงทำให้การสร้างเคราตินซึ่งเป็นแกนกลางของผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับก็แนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากผมหนาดกดำเร็วมีปัญหาผมร่วงผมบางนะฮะให้ทาน Ideal H เลยครับแนะนำเป็นเซต3นะครับทานวิตามินเนี่ยเช้าก่อนนอนแล้วก็ทาโทนิกเพื่อบำรุงจากภายนอกก็จะช่วยให้เห็นผลได้ไวขึ้นมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add ไลน์ @kruwoody มาสั่งซื้อได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ